เอาละครับเซฟเพิ่มได้รังสรรค์ วันนี้เป็นเมนู เมนูอย่างก็ครับ
คั่วกบเหมือนเดิม
เอาคั่วกบเหมือนเดิมครับผม อ้าว ใส่ลงไปแล้วครับ ผัดพริกผัดหอมผัดกระเทียมก่อนนี้เนาะ
เนี่ยนะ
เออเมนูนี่กินกูวันถึงบ่กล้านะเพื่อนๆเนาะ
<laughs> หมูไหวละทุกวัน
<laughs> แล้วอย่ามาหมานด้วยว่ะซองได้กูวันก็แล้วเนาะ เอาห้อยไม้อย่างขี้กุงนี่
แอลมันเลย
นี่ครับ
มันก็จะจะล้ำกับ ช่วงช่วงแรกเนี่ยครับ
อืมนี่เป็นหน้าหน้ามันเนาะหน้ากบเนาะ
ครับ แต่ผลห้าห้าแรกห้าสอง
เออหอมโซ่ครับ เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้กบได้ตีแล้วเอออย่างก็พริกได้ตีแล้วใส่กบลงไปครับผม พอแก๊สปิกนิกสนับสนุนโดยขอเท่าของ เซฟเพิ่ม เอ้คลิปคลิปนั่นไข่หำแปดหน่อยเนาะเซฟเนาะ
<laughs> มาได้พอเตียว
อ๋ออันนี้เขาจะคั่วกบมันหอมกันนี่เนาะ
ครับ
เออ อันนี้กี่ตัวครับนี่
ที่ตัวครับเต็มหม้อขางเลย
เออยังคือครับวันนี้
ทำกี่เลี้ยงเอา ตอนใหญ่ๆ
เออท่านถ้าเอาแก้มเราชูจมูกบดตอนใหญ่ที่กัน
ใหญ่เดี๋ยวบัดตัน
<laughs> เอา เอาพอตอนยังไงครับกบตัวหนึ่งกบกบสามเตือนะนี่นะ อ่ามะเขือพลอยใส่ลงไป
ปลูกคนเดียวไม่ใช่ตัวเองละ
อ๋ออันนี้มะเขือเจือก็เอามาใส่นี่ เออเขาขายังไงแล้ว
รุนแรงนะ
โอ้โห
ดูพริกน้อย
อ๋อแล้วครับผมไปพี่น้อง อันยังไงครับ เซเพิ่มครับกำลังมาแรงในขณะนี้ อะไรคือชุดบยูครับเมนูครัวกบของท่าน เซฟผลเซเพิ่มคนเมืองน่านเนาะ เออพริกพริกแกงใส่ลงไปครับ ดู เอาละนี่พริกแกงได้ตีแล้วครับผม อันนี้จะเอายังแฮมเลยครับเนาะ
คั่วแห้งๆนะครับ
เออ
วันนั้นใส่กะทิ
แต่วันนี้บ่ใส่เนาะ
ใส่ครับลองคั่วแห้งพอ
เออยังคือครับหอมสด
ผมรีบหันใน YouTube เลยครับ
ๆอืม
เขาขาไว้นะ
อันนี้จะว่าเมืองกับบ่เมืองไงเนาะไทยกับบ่ไทยแต่เนาะ
อืมครับ แม่นเนาะ สุดหมวยเด้อ
เออ
<laughs>
ถ้าเขาไปกินเป็นซื้อกินเป็นแป้งเนาะ
นั่นน่ะ
เนาะ
แต่เราขอไปถอดให้ก่อนก็ได้ห้องนะ
อ๋อ
ก็ว่าหลอกหนังอย่างวะนะ
นี่เซฟจากเมืองน่านนะครับผม เซฟบุญเพิ่มครับ กระทะเริ่มนี่แล้ว น้ำล่างโคกบ่มีครับเอาน้ำล่างก๊อกใส่ลงไว้ครับ เดี๋ยวน้ำล่างถ้วย นี่แค่นี้ก็สุกแล้วครับผม สุกเร็วเนาะกบนี่เนาะ
สุกเหลว
เอาน้ำล่างโคกบ่มีเอาน้ำล่างถุงเอา ใส่ลงไป เออเอาดอก เรามีน้ำคุกคิกหอมละ ผมปรุงรสอย่างมาใส่แต่เนาะเดี๋ยวก็ใส่มารู้นั่นเนาะ
ครับเดี๋ยวปรุงหมดล้น
อันนี้เริ่มได้ที่ต่อไปใส่อย่างต่อครับนี่
กับเขาครับ
อ่าใส่ใบตับเอาเข้าไว้แต่มีจันจ่ออย่างน้อยเนาะ
เหมาะใบหมด
อืม
ใบหมดขูดหน่อยก็ได้ นี่มี ถึงได้เทียบอย่างสักอย่าง
อ่ากะเพราลงไป เฮ้ย เมนูแต่ละอย่างลงทุนหมดต้องนักเนาะตกกับซองเอาแต่
ต้องหลายครับยุคนี้
อืมเดี๋ยวอย่าไปซองผมนะครับบึ้น
เจ้พอฝนฝนฟ้าอากาศก่อน
หัวฟ้าหัวฝนเนาะหน้านี่เนาะ
ครับ
เอาใส่ใบกะเพราลงไปแล้วครับ เออกินกับข้าวก็ล้ำเอากับแกมก็อร่อย
<laughs>
แต่วันนี้เอากับข้าวก่อนเนาะ
กับเขาคนเจ้าล่ำ
<laughs> เดี๋ยวภาพจะตัดนะ
เดี๋ยวแรงหมดลูกก็
เอา อันนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้วครับ
เอออ่ะหมุนเพิ่มชิมเลยปรุง นี่เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวมีทายเป็น เอออย่างคือครับ ปัวแฮมในคนห้องไหนเนาะผัดเผ็ดกบเนาะโอเคเรียบร้อย